สวัสดีคะ่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลน ok ิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและท NN2 คะ่ะก็เป็นรายการที่จะนําเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพให้กับคุณผู้ชมนะคะพบกันเป็นประจํากับหมอมจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลสธเทียนรับหน้าที่เป็นผู้ดําเนินรายการนะคะ แน่นอนนะคะว่าเรื่องราวของกระแสสุขภาพต,ตอนนี้นะคะสิ่งที่กำลังมาแรงมากๆนะคะนอกจากการาควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด19แล้วในประเทศไทยของเราก็คงจะไม่พ้นในเรื่องของกัญชาค่ะแต่วันนี้นะคะประเด็นของกัญชาเนี่ยถูกเอามายงกับโควิด19ค่ะว่าการชงกัญชาเนี่ยสามารถที่จะ รักษาโควิด19ได้ด้วยซึ่งอันนี้เลยน่าสนใจมากๆเลยนะคะดังนั้นทางรายการก็จะนำข้อมูลนี้มาฝากผู้ชมกันค่ะซึ่งเป็นอาจารย์นะคะซึ่งได้กรุณาให้ข้อมูลไว้นะคะท่านเป็นอาจารย์แพทย์ด้านโรคปอดและการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบําบัดจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะท่านอาจารย์นายแพทย์ธนีธนิยวันค่ะ สวัสดีครับผมคิดว่ามีบางคนนะครับคงเคยได้ยินข่าวที่ว่าเออจะใช้กัญชาในการป้องกันโควิดหรือใช้ในการรักษาโควิดมาแล้วก็คิดว่ามันเป็นความหวังอย่างหนึ่งที่น่าจะทําได้นะครับเพราะว่าบางคนก็อาจจะเคยเห็นข่าวว่าเอ๊ะที่อเมริกาเนี่ยก็เคยมีคนที่เขาศึกษาคน,คนที่เขากินยากลุ่มหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นยาที่เป็นยากัญชานะครับแล้วเจอว่ายากัญชาก,กลุ่มนี้มันเป็นยากลุ่มที่มันมีกัญชาเป็นส่วนผสมนะครับซึ่งมันเป็นยากลุ่มที่เราเรียกว,ว่า cbd อยู่ข้างในนั้น แล้วเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยจะติดโควิดเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นนะครับวันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเราก็จะเอางานวิจัยตัวต้นเรื่องเนี่ยอ่านให้ฟังด้วยเลยนะครับเพราะว่าตัวงานวิจัยนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงว่าไอ้ตัว CBD เนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์นะครับเราก็เดี๋ยวจะลงลึกไปว่าเวลาที่เราอ่านงานวิจัยพวกนี้เราจะต้องรู้เรื่องอย่างอ,างอื่นเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวน,นะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญรบพอรการถูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดน,น,นะครับก่อนอื่นเลยนะครับงานวิจัยอันนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นของที่ทําออกมาจากที่อเมริกานะครับตรงนี้ยังไม่ได้รับการทํา peer review นะครับหมายความว่ายังไม่ได้รับการพิจารณาโดยด้วยคนที่เขาทำใน,ในวารสารต่างๆตัวนี้เป็นวารสารที่ออกมาเบื้องต้นก่อนนะครับดังนั้นตรงนี้เราต้องอ่านด้วยความระมัดระวังนะฮะทำที่มหาวิทยาลัยของชิคาโกนะครับที่ชิคาโกอิลลินอย์นะครับ อ่าตัวนี้เป็นเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นหลักนะครับในการวิจัยตัวนี้นะครับผมจะข้ามบทคัดย่อตรงนี้ไปละกันนะครับก็ก็ไม่ได้เล่าอะไรมากนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยจะต้องให้ทําความรู้จักก่อนเลยว่ากัญชากัญชงเนี่ยมันคืออะไรยังไงเพราะว่าหลายๆคนก็ยังสับสนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับอ่าคือกัญชากับกัญชงเนี่ยมันไม่ใช่ของอย่างเดียวกันนะครับกัญชงไม่ใช่แปลว่าเอากัญชามาชงแล้วกินนะครับอันนั้นคนละเรื่องกันเลยนะครับคือภาษาทางการแพทย์เนี่ย กัญชาเนี่ยคือมาริวานานะครับตัวกัญชงคือ h e มนะครับทั้ง2ตัวนี้มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันแต่ว่ามันมีตระกูลย่อยที่แยกออกไปจากกันทําให้ลักษณะของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยทีเดียวบางคนถ้าดูไม่เป็นก็ไม่รู้ด้วยว่ามันคือตัวไหนกันแน่นะครับแล้วก็เหมารวมเรียกว่ากัญชานะครับคือกัญชาเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นพืชตระกูลเดียวกันก็คือ c a n n a b i ซาติวะนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นตระกูลหลักมันจะมีตระกูลย่อยลองมาอีกนะครับตระกูลย่อยของมันก็คือตระกูลที่เรียกว่าเป็นสับสปีชีซาติวะนะครับซาติวะถ้าเป็นสับสปีชีซาติวะก็จะเป็นตัวเฮ m p นะครับคือกัญชงนะครับแต่ถ้าเป็นสับสปีชีอินดิกาเนี่ยจะเป็นกัญชาหรือมาริโอนานะครับสตัวนี้ลักษณะทางกายภาพมันก็มีความแตกต่างกันนะครับคือผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับแต่ว่าพอทราบมาบ้าง,างถ้าเป็นตัวกัญชานะครับ ใบมันก็จะป้อมๆน้วนๆสวยก็จะมีประมาณสัก5-7ใบต่อต่อ1แฉกนะครับแล้วก็ต้นมันก็เตี้ยๆหน่อยครับอาจจะสูงไม่เกิน2เมตรนะฮะพวกนี้ก็จะมีสารตัวหนึ่งซึ่งเรียกว่า THC นะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับคือตัวนี้ที่เราเห็นเตตราไฮโดรคาาบิอลซึ่งเป็นสารที่เวลาเราใช้เข้าไปเนี่ยเราจะมีอาการมีความสุขมึนเมานะครับก็จะเป็นสารตัวนี้ที่มีอยู่เยอะในกัญชานะครับ แต่ถ้าเป็นกัญชาญเนี่ยจะมีสาร CBD น้อยนะครับ CBD ก็คือ c a n n a b ด d i อลตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวที่เรากำลังจะพูดถึงในงานวิจัยเนี่ยจะมีน้อยนะครับน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อนจะได้เห็นชัดๆนะฮะถ้าเป็นตัวของน้อยเนี่ยคือนี่เลยนะครับตัวนี้ถ้าเป็นของ t s c จะมีเยอะในกัญชาครับก็คือ0.3%ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเป็นในกรณีของกัญชงหรือ h e มเนี่ยมันก็จะมีน้อยกว่านั้นนะครับคือ h e มที่เป็นกัญชงเนี่ยลักษณะของมันคือใบมันจะเรียวกว่านะครับมี7ใบถึง11ใบนะครับแล้วก็ต้นมันมักจะสูงกว่าไม่ค่อยแตกกิ่งก้านอะไรมากสีมันอจะอ่อนกว่าเป็นเขียวอ่อนนะฮะคนที่เขาดูเป็นก็คงจะทราบผมก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดตรงนั้นนะครับแต่ว่าตัวกัญชงเนี่ยจะมีสารเด่นก็คือสาร CBD นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในงานวิจัยนี แต่มันมี TSC น้อยกว่านะครับซึ่งหมายความว่า CBD เนี่ยเป็นตัวสารที่น่าจะมีประโยชน์แต่ TSC เนี่ยเป็นสารที่มันทําให้เรามีความสุขมึนเมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <S <S ดังนั้นคนที่ใช้กัญชาหวังว่าจะป้องกันโควิดโดยการอ่านงานวิจัยชิ้นเนี้ยนะ,นะก็เลิกหวังไปเลยเลยนะครับมันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปลึกรละเอียดว่าทําไมจึงไม่เป็นเช่นนั้นนะครับอ่าทีนี้ในการทดลองนี้เขาทำอะไรนะครับเขาก็เอาเซลล์พิเศษอันนึงนะครับชื่อ a 5 4 9มันเป็นเซลล์ของ ปอดคนนะครับที่เป็นปอดเป็นมะเร็งนี่แหละนะฮะทำไมเขาต้องใช้เซลล์มะเร็งเพราะว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันแต่งตัวได้ตลอดเวลาโดยที่ทําให้มันไม่ตายนะครับเขาเลยใช้ในการทดลองได้ดีนะครับแล้วก็ให้เซลล์ตัวนี้มันสร้างตัวตัวรับ S 2 inhibitor S 2 receptor ตัวนี้นะครับมันเป็นตัวรับที่โควิดมันใช้เข้าไปในร่างกายเรานะครับเขาก็ให้ตัวนี้ไปเจอ CBD ก็คือสารที่เมาเตกกีเราบอกในกัญชงนะครับ นานสักประมาณ2ชั่วโมงแล้วหลังจากนั้นเอาไปติดเชื้อโควิดนะครับแล้วปล่อยไว้48ชั่วโมงแล้วดูซิว่าไอเซลพวกนี้มันเกิดการสร้างโปรตีนหนามขึ้นมในร่างกายซึ่งเป็นลักษณะของการติดเชื้อหรือเปล่านะครับอ่านี่คือการที่เขาทําออกมาเขาพบว่าตัว CBD นี่นะครับ CBD ไม่ใช่ TSC นะครับจำจำ,จำตรงนี้เลยนะครับมันสามารถที่จะยับยัง้งตัวนี้ได้นะครับยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้ แล้วในขั้นตอนที่เขาทดลองในขตอนเขาทดลองที่ความเข้มข้นของ CBD แตกต่างกันโดยที่ความเข้มข้นทุกๆคําเข้มข้นเนี่ยไม่มีผลเสียต่อเซลล์นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นเป็นหลักที่เขาตอบนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปว่าทําไมจึงเป็นเช่นนั้นนะฮะคืออีกอย่างหนึ่งซึ่งเขายกประเด็นขึ้นมาก็เพราะว่าบางคนบอกว่าเอะเนี่ยถ้าเป็นพวกสมุนไพรพวกกัญชงกัญชาทั้งหลายเนี่ย มันไม่ได้มีสารตัวเดียวเนี่ยนะมันจะต้องใช้สารหลายๆตัวสิถูกไหมฮะเพราะว่าบางคนก็บอกว่านี่ไงที่ทางการแพทย์เอาไปใช้แล้วมันไม่ได้ผล <c oughs> ก็เพราะว่าท่านมีสารอยู่ตัวเดียวท่านไปเอาสารสกัดมาแบบฝรั่งเขามันถึงไม่ได้ผล ถ้าแบบงานของคนไทยงานของผู้ที่เชี่ยวชาญสมุนไพรมันจะต้องเป็นสารผสมต้องมีทุกๆตัวเนี่ยผสมกันอยู่ในปริมาณที่แตกต่างกันอ่ามันถึงจะได้ผลนะครับเขาก็บอกอย่างนี้งานวิจัยชิ้นนี้ก็เลยทําตรงนี้ขึ้นมาตอบโจทย์เลยนะครับว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าในการสกัดกันชงกันชาออกมานะครับอ่าทีนี้นี่เลยนะครับในกรณีที่เขาสกัดออกมาก็จะมีตรงนี้เขาเจอว่าเฉพาะ CBD นี่แหละนะฮะที่มีผลต่อการยับยั้งไวรัส โดยเขาดูทุกๆตัวที่อยู่ในนั้นรวมทั้ง THC ที่เป็นสารให้ที่ให้เรามึนเมานะครับตัวนี้ c a n n a b i i o l i c acid นะครับก็เป็นสารกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในตัวกัญชงกัญชาแล้วกันนะครับ CBDV c b g หรือว่าตัวพวกนี้ทั้ง,งหมดทั้งแล้วแต่เนี่ยเขาออกออกมาหมดทุกตัวเลยนะครับแล้วก็มาดูว่าไอตัวพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะต่อต้านเชื้ออะไรได้เลปล่าเพราะพบว่ามันไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือนี่ครับถ้ามีปริมาณ CBD เจอกับ TSC อยู่ในอยู่ในไม่ว่าจะเป็นการชงกัญชาเท่ามันผสมกันเนี่ยฤทธิ์ในการต่อต้านไวรัสมันลดลงฮ่ามันลดลงนะครับดังนั้นถ้าท่านที่ใช้กัญชาจะสูบจะกินจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเผื่อจะไม่ได้ผลอะไรด้วยซ้ำไปนะฮะแล้วผมเวลาเจอแบบนี้เนี่ยผมก็มักจะไปดูกราฟเวลาที่เขาทำนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับผมจะไม่ได้อ่านเฉพาะเวลาที่เขา คิดขึ้นมาเฉยๆแต่ต้องดูที่กราฟนะครับตัวนี้กราฟตัวนี้จะค่อนข้างที่จะสำคัญที่ผมอยากจะให้ดูหน่อยนะครับตัวแนวตั้งนะครับตัวแนวตั้งตัวนี้นะฮะจะเป็นเปอร์เซ็นที่เราเจอไวรัสนะครับแล้วตัวแนวนอนตัวนี้นะครับก็จะเป็นความเข้มข้นของสารต่างๆที่เราใส่เข้าไปยิ่งเข้มข้นมากมันก็อาจจะยิ่งเจอไวรัสน้อยนะครับเส้นสีแดงนี่คือ cbd นะครับ cbd มันก็สามารถที่จะยับยั้งไวรัสได้เวลาความเข้มข้นของ CBD สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยปริมาณไวรัสเราจะเห็นว่ามันก็ตกลงถูกไหมครับอ่าตกลงแต่ถ้าเกิดเอา CBD เนี่ยผสมกับ THC ละ่ะก็คือเอา CBD เนี่ยแหละผสมกับไอ้พวกสารที่ให้ความสุขความเมาทั้งหลายแหละเราจะเห็นว่ากราฟตัวนี้มันมันมันไม่ดีเท่ากับตัวข้างล่างนี้มันก็คือมันสามารถยับยั้งซึ่งกันและกันทำให้ผลในการต้านไวรัสมันไม่ดีนะครับดังนั้นตัวนี้อาจะไม่ได้ผลนะฮะ แล้วสารตัวอื่นที่เขาทดลองก็คือไอ้สีอื่นๆที่เหลืออยู่นะครับเราจะเห็นว่ากราฟของมันเนี่ยต่อให้ความเข้มข้นมันมากขึ้นไปเท่าไหร่แบบนี้เนี่ยเราก็ยังเจอปริมาณไวรัสที่สูงอยู่เลยนะครับปกติเวลาที่เราเจอปริมาณไวรัสเนี่ยเราจะตัดกันที่เขาเรียกว่า50%หรือ EC 5 0นะครับว่าถ้าเรายับยั้งไวรัสได้อย่างน้อย50%เนี่ยถือว่าโอเคดีนะครับ50%ก็คือเส้นนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่คือเป็นเส้น50%่าของไวรัสนะฮะถ้าเราดูกรณีของ CBD เนี่ยมันจะตกอยู่ที่ประมาณสัก1ไมโครโมลนะครับแล้วที่ยิง่งยิ่งให้ไปสูงกว่านั้นเนี่ยก็ยิ่งหยับยัางได้มากขึ้นอย่างประมาณสักเนี่ยแถวนี้ก็คงน่าจะประมาณสัก10นะฮะ10ไมโครโมลเนี่ยแล้วเขาทดลองทุกๆก,การทดลองของเขาเนี่ยจะเจอว่าความเข้มขน้นไม่มีปัญหาต่อเซลล์นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาบอกว่าเออทำไมเราถึงใช้ตัวนี้แต่ถ้าท่านลองดูเอาถ้าท่านมี CBD แล้วก็ THC ผสมกัน ท่านจะต้องกินไปตั้งเยอะแน่ความจะเริ่มลงนะครับดังนั้นตรงนี้อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่บอกไปนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูที่มื่อิี้ต่อที่เราพูดถึงค้างไว้นะครับทีนี้เขาก็มาดูว่าเออใน CBD เนี่ยมันจะไปเกิดอะไรในร่างกายเราเพราะเวลาที่เรากิน CBD เข้าไปในร่างกายแล้วมันจะต้องไปทําปฏิกิริยาอะไรสักอย่างนะครับซึ่งในนี้ก็คือทําปฏิกิริยาที่ตับนะครับมันจะถูกย่อยที่ตับ กลายเป็นสาร2ชนิดด้วยกันนะครับชนิดแรกก็คือตัวนี้7 c a r b o x y CBD ตัวที่2คือ7 h y d r o ไฮ CBD ซึ่ง2ตัวนี้มีความแตกต่างกันนะครับโดยเราเจอว่าตัวนี้ตัวนี้เลยนะครับ c a ร์บ x y จะเจอเยอะกว่า40เท่าเมื่อเทียบกับตัว7นะครับแต่ไอตัว7 h y d r o ไฮ CBD เนี่ยตัวนี้ มันมีความสําคัญในการยับยั้งไวรัสที่เขาทดลองในกรณีนี้นะครับและที่สําคัญนี่แหละครับที่เป็นข่าวที่บอกว่าคนไข้ที่เป็นโรคลมชักกินยาการชักนะครับมันสามารถต้านชักได้ยาตัวไหนยาตัวนั้นเนี่ยคือจะกลายไปเป็นเซเว่นไฮดรอกซี่ซีบในร่างกายเราไม่ใช่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ตัวนี้แต่ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นท,ที่ที่จะมีมีฤทธิ์ในการยับยั้งการชักแล้วในการทดลองครั้งนี้เขาก็โชว์ว่าตัวนี้เนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ทําให้ เกิดการยับยั้งโควิดนะครับอีนี้ต่อมาก็นี่เลยยาตัวนี้บางคนอาจจะไม่น่าจะเคยได้ยินนะครับยาชื่อนี่เลยอีพิเดียเล็กซ์นะครับซึ่งถ้าตามไปอ่านงานวิจัยที่ว่าทําไมเขาถึงยอมรับให้ยาตัวนี้กลับมาเป็นยากันชักได้นะครับก็มีข้อคอรหาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในคนกลุ่มที่เขาทดลองเนี่ยที่มีโรคชักแล้วคุมลําบากนะครับ ทุกคนจะได้รับยาการชักตัวอื่นหมดเลยนะครับสาชนิดนะครับหนึเต็มจะมีการกินยากลุ่มนี้อยู่ 3- 4ชนิดแล้วแบ่งให้กลุ่มหนึ่งกินยาตัว CBD อีกกลุ่มหนึ่งไม่กินนะฮะแล้วเขาเพบว่าในกลุ่มที่กิน CBD เนี่ยมันดีขึ้นนะครับแต่ไม่สมัยความว่าสามารถลดยาการชักตัวเดิมที่กินได้นะครับลดไม่ได้และยิ่งกว่านั้นอีกก็คือยา CBD เนี่ยมันมีผลต่อยาตัวอื่นหมดเลยอาจจะทำให้ การย่อยของยาตัวอื่นเนี่ยมากขึ้นหรือลดลงอะไรก็ได้นะครับและเขาคิดว่าอาจจะเป็น,นกลไกนี้ที่ไปทําให้เพิ่มยาตัวอื่นในร่างกายและการชักมันดีขึ้นนะครับอย่างน,นี้ก็เลยเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ว่าเอะตัว c ี d ตกลงมันจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่เป็นการไปเพิ่มขนาดยาตัวอื่นซึ่งถ้าแบบนั้นเราก็กินยาตัวอื่นเพิ่มขึ้นก็ได้นี่ถูกไหมครับไม่ยังไม่ต้องไปกินตัวนี้นะแต่เรื่องนั้นเราเอาไว้ก่อนละกันเพราะว่ามันไม่ใช่เหตุผลที่เรามาคุยกันในครั้งนนี้นะครับ ทีนี้เขาก็เอาคนไข้กลุ่มที่กินยาการชักตัวนี้เนี่ยแหละมาตรวจระดับในเลือดว่าเราเจอระดับอะไรบ้างนะครับเขาเจอระดับ CBD นะครับ CBD อยู่ในระดับนาโนโมลนะครับนาโนโมลเมื่อเขาดูเรื่องของ7 h y d r o x y CBD เขาเจอว่าระดับสูงสุดเนี่ยอยู่ในระดับไมโครโมลตรงนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ถ้าเราย้อนไปดูรูปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่รูปนี้เลยนะฮะทุกอย่างจะทดลองในระดับไมโครโมลนะครับไมโครไมโครนี่คือเยอะกว่านาโนนะครับนาโนนี่คือมันน้อยมากๆนะครับน้อยกว่าประมาณ1,000เท่านะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าสารที่เขากินเข้าไปเนี่ยจากยากันชักตัวนั้นเนี่ยอยู่ในระดับเลือดเป็นระดับไมโครโมลนะครับจะสามารถที่จะยับยั้งไวรัสได้ถ้ามันอยู่ในช่วงนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าที่เขากินเข้าไปเนี่ยมัน เป็นอยู่ในระดับนาโนโมนาโนโมลก็คือน้อยกว่า1000เท่ามันก็อยู่แถวๆนี้นะครับถ้ามันอยู่แถวนี้คือมันยับยั้งอะไรไม่ได้เลยครับถูกไหมฮะถ้างั้นแปลว่าอะไรแปลว่าในคนที่กินยาการชักตัวเนี้สาร CBD เนี่ยไม่มีเพียงพอในตัวยาที่จะทําให้คนไข้คนนี้ไม่ติดโควิดแต่ตัวที่ทํางานจริงๆก็คือสารชื่อเซเว่นไฮดรอ c b ต่างหากนะครับคําถามก็จะมีมาเลยครับว่าเอ๊ะแล้ว พวกกันชงกันชาที่เราหากินอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเช่นพวกน้ํามันที่เอาไปหยดใต้ลิ้นบ้างหรือว่าจะเป็นจะเป็นสูบจะเป็นอะไรพวกนั้นน่ะมันมีปริมาณ cbd เท่าไหร่กันแน่นะครับในการทดลองครั้งนี้เขาจะมีการทดลองที่เป็นการทดลองย่อยแต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูเขาไปทําถ้าท่านสามารถตามไปดูได้เองนะครับตรงนั้นเขาเจอว่าปริมาณ cbd เนี่ยน้อยมากๆเลย0.3%หรือน้อยกว่านั้นนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าปริมาณที่ท่านได้รับเข้าไปเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะอธิบายว่า เออทำไมโควิดมันถึงไม่เป็นนะครับเพราะมันจะต้องได้ปริมาณเข้าไปในร่างกายระดับสูงมากถึงจะสามารถที่จะยับยั้งโควิดได้นะครับเป็นไปตามการทดลองนี้ดังนั้นท่านที่บอกว่าเอ,อจะสูบมันทั้งวันเลยจะกินมันทั้งวันเลยเพื่อที่จะยับยั้งโควิดก็คงจะต้องผิดหวังนะครับมันไม่เป็นเช่นนั้นนะฮะแล้วขนาดคนที่เขากินยาการชักตัวนี้เองก็ยังต้องกินในขนาดที่เหมาะสมมันถึงจะสามารถที่จะมีฤทธิ์ในการอาจจะต้านโควิดได้นะครับไม่ถึงร้อซนเต็มนะครับเพราะ ผมก็ไปดูงานวิจัยอีกงานหนึ่งอื่นๆเหมือนกันเขากลับเจอว่าไอสารที่เขาพูดไปทั้งหมดเนี่ยสี่ห้าตัวตัวเนี้ยเขาได้ผลตรงกันข้ามกับงานวิจัยชิ้นนี้อ่านั้นเวลาที่เรามีงานวิจัยหลายๆชิ้นที่มันมีผลขัดแย้งกันอย่างเงี้ยก็ต้องมีงานวิจัยที่มันใหญ่ขึ้นมารับรองว่าตกลงใครมันถูกกันแน่นะครับมาทําซ้ําแล้วมันได้ผลเหมือนเดิมหรือเปล่าถ้าทําซ้ําหลายๆรอบแล้วผลมันไม่เหมือนกันสักรอบอย่างเงี้ยเชื่อไม่ได้สักคนถูกไหมฮะ เราไม่สามารถเชื่องานวิจัย1ชิ้นได้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่มีการขัดแย้งแล้วไม่สามารถทำแล้วได้ผลเหมือนเดิมได้นะครับอ่าตรงนี้เราผ่านไปนะฮะเขาก็ไปทดลองว่าเออทำไมตัว cbd หรือตัว active metabolite ของมันก็คือตัว7 hydroxy cbd เนี่ยมันทําอะไรกันแน่มันถึงจะยับยั้งโควิดได้ตรงนี้เนี่ยอาจจะอ่านเข้าใจาย,ยากหน่อยนะครับแต่ผมจะเอาให้ดูเลยว่ามันต้องใช้ความรู้ระดับลึกหน่อยในการ เข้าใจอันนี้อันหนึ่งนะครับอันนี้เขาทดลองในการให้วรัสโดยที่ไม่มี CBD กับไวรัสปน CBD เขาพบว่าอะไรเขาพบว่ามันมีการลดลงของยีนของไวรัสนะครับอย่างกรณีเน,นี่ยนะวรัสผลเป็นอันนี้คือไม่มีวรัสอันนี้คือมีไวรัสแต่ไม่มี CBD นะครับถ้าไม่มี CBD มีแต่ไวรัสอย่างเดียวเนี่ยยีนโปรตีนหนามของไวรัสมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ เมื่อเราใส่ cpd เข้าไปเนี่ยตรงนี้เราจะเจอว่ายีนตัวนี้ของไวรัสมันลดลงนะครับแต่นี้ก็ไม่ได้บอกว่าทําไมมันถึงเป็นเช่นนั้นดังนั้นเราจึงต้องไปดูกราฟอีกอันหนึ่งคือเป็นกราฟอันนี้นะครับอันนี้ต้องอาศัยนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทําด้านนี้อ่านนะครับคือมันเป็นอันที่เรียกว่า heat map นะครับหรือว่า in a s e q นะครับซึ่งผมไม่ได้ผมจะไม่อธิบายลงลึกไปแล้วกันว่ามันทางานยังไงนะครับเอาเป็นว่าถ้ามันไปสีน้ําเงิน เข้มขึ้นเท่าไหรเนี่ยแปลว่ายีนตัวนั้นมาทํางานลดลงนะครับแต่ถ้ามันไปสีแดงมากขึ้นก็แปลว่ายีนตัวนั้นทํางานมากขึ้นประมาณนี้ละกันนะครับเอาง่ายๆสีขาวคืออยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับเขาแยกเป็นทั้งหมด3กลุ่มนะครับกลุ่มนี้3กลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มคอนโทรลนะครับคอนโทรลคอนโทรลหมายความว่าไม่มีทั้งไวรัสแล้วมันก็ไม่มีทั้ง CBD อยู่ในนั้นเพื่อที่จะให้แน่นอนว่ามันมันปกตินะครับโดยเขาทําเป็นการทดลองทั้งหมด3 สามครั้งนะครับเพื่อให้มันแน่นอนว่าตกลงมันไม่มีตัวไหนพลาดนะครับก็คือ repetition ที่1 2และ3นะครับอันที่สองตรงนี้จะมีแต่ไวรัสอย่างเดียวโดยที่ไม่มี CBD นะครับอันที่3มนี้มี CBD อย่างเดียวโดยที่ไม่มีวรัสอันที่4มีทั้งวรัสและ CBD อ่านะครับเรามาดูว่าถ้าเป็นไวรัสเดียวคือช่องที่2เนี่ยนะครับช่องนี้นะฮะมันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเราจะสังเกตว่านี่เลย ตรงนี้มันเป็นสีน้ําเงินทั้งหมดนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นสีแดงนะตรงนี้ก็มีสีแดงนะครับแต่เมื่อท่านเติม CBD เข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่เลยส่วนใหญ่ตรงนี้มันจะกลายเป็นสีแดงจากสีน้ําเงินกลายเป็นสีแดงแล้วตรงนี้ใส่แดงกลายเป็นสีน้ําเงินหมายความว่าอะไรตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นยีนซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับ สารตัวหนึ่งคืออินเตอร์เฟอรอนนะครับอินเตอร์เฟอรอนเป็นสารที่ร่างกายเราหลั่งออกมาเพื่อที่จะให้ร่างกายเรากําจัดไวรัสได้นะครับในช่วงที่โควิดเข้ามาในร่างกายเข้ามาในเซลล์เนี่ยมันปิดยีนตรงนี้ไปหมดเลยมันกลายเป็นสีงเงินเข้มมันปิดยีนทําให้ยีนทํางานไม่ได้ก็อาจจะทาให้วรัสมันเพิ่มจํานวนได้นะครับพอเราใส่ CBD เข้าไปปุ๊บ CBD ไปเร่งยีนตัวนี้ให้ทํางานเต็มไปหมดเลยก็เลยเป็นที่มาว่ามันอาจจะใช้กลไกนี้ในการกําจัดไวรัสนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันยีนบางตัวเนี่ยทำให้เกิด ขึ้นในไวรัสแต่เจอ CBD เข้าไปมันไปปิดยีนตัวนี้หมดเลยนะครับนั่นคือเหตุผลนะครับเขาคิดเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับยีนอินเตอร์เฟอรอนแล้วก็อาจจะมีกลุ่มที่ถ้าใครมาฟาังก็อาจจะมีกลุ่มซึ่งเรียกว่าแจ็คสแตทนะฮะซึ่งตรงนี้ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกันอาจจะเข้าใจลำบากเลยนะครับเราก็ข้ามไปก่อนนะฮะแล้วอันนี้นอกเหนือจากการที่มันยับยั้งไวรัส มันยังมีผลในการยับยั้งไซโตไคน์ซึ่งเป็นสารอักเสบเวลาที่คนโควิดเนี่ยมันเป็นรุนแรงมันจะเกิดการหลั่งไซโตไคน์ออกมาเยอะๆหรือที่เราเรียกว่าไซโตไคน์ s t o r มพายุไซโตไคน์นั่นเองนะครับสารอักเสบมันจะมาหาศาลเลยแล้วคืออะไรนะครับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับไอสแถวนี้เนี่ยมันเป็นอันที่มีไวรัสอย่างเดียว3แถวหลังเนี่ยจะเป็นไวรัสบวกกับ CBD ที่เรากำลังพูดถึงท่านจะเห็นอะไรครับท่านจะเห็นเนี่ยแนวเนี้ยมันแดงเถือกเลยนะครับ ทั้งหมดที่เราตรวจเนี่ยก็คือสารการอักเสบทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมบอกคือผมเคยคุยเรื่องไซโตไค์นิดๆหน่อยๆนะครับว่ามันมีจํานวนเยอะนะครับแต่ท่านหลายๆท่านคงไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดไหนนี่ผมก็ให้ดูว่าทั้งหมดเนี่ยไอ้ทั้งหมดเนี่ยไซโตไค์ Side ay, ทุกตัวเลยทุกแถวเลยนะครับเป็นไซโตไค์ ry, แล้วมันเยอะขนาดนี้เวลาที่เราเรียนแพทย์เรารู้รู้เรื่องเรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยาเนี่ยบางทีเราต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยนะครับซึ่งมันเยอะมากๆนั้นจะให้ผมมาเล่าให้ฟังทีละตัวว่ามันทําหน้าที่อะไรให้ใครฟังเน พูดกันในระดับนักวิทยาศาสตร์ถึงจะเข้าใจกันนะฮะเอ่ะเราไม่สนใจตรงนั้นเรามาสนใจว่าไวรัสเนี่ยมันทําให้เกิดยีนที่ทําให้เกิดไซโตไคน์สตอร์มหมดทุกตัวเลยมันเปิดหมดทุกตัวเลยแล้วพอเจอซีบีดีเข้าไปปิดแทบหมดเลยเนี่ยกลายเป็นสีน้ําเงินปิดหมดเลยนะครับนี่คือเป็น,นกลไกอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าในงานวิจัยชิ้นนี้เขาทาได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยการเขาดูว่าเออมันตกลงมันได้ผลหรือมันไม่ได้ผลแล้วมันได้ผลเพราะว่าอะไรมันถึงยับยั้งไวรัสได้แล้วนอกเหนือจากการยับย ระยะหลังของมันเนี่ยมันสามารถกดการอักเสบได้ด้วยนะครับนี่คือ CBD นะครับไม่ใช่ TSC ที่เราใช้เข้าไปแล้วเรามีความสุขเราเมานะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ได้ผลนะฮะอ่าต้องเป็น CBD เท่านั้นนะครับโอเคตรงนี้เราผ่านไปเรากลับไปที่เดิมก่อนนะฮะอ่อนี่เขาก็พูดถึงที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับแล้วเขาก็เอานี่เลยเอาคนที่ กินยาตัวกันชักที่ผมบอกว่ามันเป็น CBD นะครับมาเทียบกันดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาเจอว่าคนที่เขากินยาตัวนี้เนี่ยเนี่ยมันมีแค่1.2%ที่ติดโควิดแต่ถ้าเกิดคนที่เขาไม่กินเนี่ยสิซึ่งมันมากกว่า10เท่าเลยนะครับตรงนี้อย่างไรก็ตามตรงนี้เราต้องแปลผลด้วยความระมัดร,ระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะฮะเวลาที่เราเจอแบบนี้เนี่ย เราต้องมาดูว่าพฤติกรรมของเขาเหมือนกันทั้งหมดหรือเปล่านะครับถ้าพฤติกรรมคนที่เขาเป็นโรคลมชักแล้เขาต้องกินยาหลายๆตัวเนี่ยแน่นอนว่าเขาอาจจะไปไหนไม่ค่อยได้นะครับอาจจะเป็นเหตุก็ได้ไม่เป็นเหตุก็ได้ถ้าไม่ไปไหนมันก็ไม่ติดโควิดนะฮะถูกไหมฮะก็ต้องระวังตัวเพราะว่าบางคนเขาเป็นยังไงก็เป็นโรคลมชักที่มันชักบ่อยๆขนาดกินยาหลายตัวก็ยังชักอยู่แล้วเกิดเขาออกไปข้างนอกแล้วไปชักข้างนอกก็อันตรายเขาถูกไหมครับดังนั้นเขาก็จะมีประมาณ บริเวณสถานที่ที่เขาไปบ่อยๆเขาอาจจะไม่ได้ไปมาซักทุกที่เหมือนคนที่คุมอาการได้เราก็ไม่จำเป็นต้องกินชาการชักตัวนี้นะนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งเราก่อนที่จะตีความอะไรไปเราต้องคิดว่ามันมีอะไรไหมที่ทําให้มันเบ้นเป็นแบบนั้นนะครับอ่าตรงนี้สําคัญแล้วก็ที่เหลืออ่าอันนี้อันนี้ผมเคยพูดไปเมื่อกี้คร่าวๆแล้วว่าเขาทดลองกับ ผลิตภัณฑ์ CBD ต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกัรชงกัญชาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทดลองกันข้างนอกนะเป็นแบบน้ามันหยดน้ํามัน CBD หรือว่าผลิตภัณฑ์ CBD ทั้งหลายแหละเขาออกมาทดลองหมดนะครับว่าเออตรลงมันมีปริมาณ CBD แค่ไหนนะครับปริมาณ CBD เนี่ยในนั้นมีแค่ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ของปริมาณอะไรอย่างอื่นก็ไม่รู้สารอย่างอื่นเนี่ยเขาทดลองแล้วว่ามันไม่ได้ผลถ้ามันมีเข้ามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมานะครับมันต้องใช้สาร CBD ตัวนี้นี่แหละนะฮะแล้วพอมันมีสาร CBD น้อยน้อยหมายความว่าใช้เข้าไป ก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันจะต้องใช้ระดับที่มันสูงขึ้นจากการที่เมื่อกี้ผมให้ดูกราฟว่ามันจะต้องแค่ไหนถึงจะสามารถยับยั้งไวรัสได้นะครับทีนี้เรามาดูกันสรุปทั้งหมดว่าเวลาเราอ่านงานวิจัยชิ้นนี้เรารู้ว่าเออ CBD เนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์ในการยับยั้งไวรัสโควิดทั้งในแง่ของการยับยั้งไม่ให้มันแบ่งตัวได้ในเซลเราแล้วก็จริงๆมันมีอีกอันหนึ่งคือมันยับยั้งไม่ให้มันเข้าเซลเราได้บางส่วนนะครับแต่ไม่มากนะครับ กับอันที่2คือมันยับยั้งการอักเสบซึ่งเกิดจากตัวโควิดได้นี่จึงเป็นเหตุที่ CBD อาจจะได้ผลนะครับก่อนที่เราจะสรุปเนี่ยคือการทดลองกับเซลล์เท่านั้นนะครับการทดลองในคนเรายังไม่มีนะครับเวลาเราเจอแบบนี้คําถามต่อมาก็คือถ้าไปทดลองในคนละ่ะมันจะได้ผลจริงหรือเปล่านะครับและเวลาเราใช้ยาตัวนี้เข้าไปจริงๆเนี่ยจะต้องกินยาขนาดเท่าไหร่นะฮะถ้าขนาดต่ําไปมันก็จะไม่ได้ผลอยู่แล้วถูกไหมครับอย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้มันต้องขนาด ขนาดสูงถึงจะได้ผลแล้วอย,อย่าลืมนะคบว่า CBD ตัวนี้ในเวลากินเข้าไปจริง,รงๆคนบอกว่าไม่มีผลข้างเคียงไม่มีปัญหาต่อเซลเมื่อแต่กี้นี่เป็นการทดลองกับเซลเวลาเอามาเขา้เขามาใช้ในคนจริงๆอ่ะคนมันไม่ใช่เซล์อย่างเดียวมันเป็นการประกอบกันของเซลล์แล้วผลข้างเคียงที่เราเจอเยอะๆในคนที่ใช้กลุ่มยาพวกเนี้ก็คือเรื่องของการคลื่นไส้อาเจียนนะครับการที่ CBD เนี่ยมันไปเจอกับยาตัวอื่นแล้วเกิดปฏิกิริยากับยาตัวอื่นอาจจะทําให้ขนาดยาตัวอื่นสูงจนเป็นปัญหาได้ในร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้น อย่างผมดูแลเรื่องการปลูกถ่ายปอดเนี่ยคนไหนที่กินต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทางด้านการชงกาชาอยู่ก่อนไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามแ,แต่เช่นว่ากินเพื่อให้มันลดการเจ็บปวดให้นอนหลับได้หรือว่าให้เพิ่มความอยากอาหารต่างๆพวกนี้นะครับยังไงเราก็จะต้องหยุดหลังจากที่เราปลูกถ่ายปอดไปแล้วเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะไปทําให้ระดับยากดภูมิต้นานทานที่ผมให้คนไข้เนี่ยมั่วไปหมดเลยแล้วก็จะมีปัญหาเยอะนะครับดังนั้นคนที่กินยาเยอะๆแล้วกินไอ้นี่เข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับเราก็ต้อง เข้าใจถึงภาวะนี้ด้วยนะครับดังนั้นโดยสรุปแล้วผมคิดว่าเรื่องของการชงกัญชาปัจจุบันเนี่ยอาจจะได้ผลแต่มันจะต้องใช้ในการทดลองในคนก็คือต้องแบ่งกลุ่มคนเลยครับกลุ่มหนึ่งกินกินสม่ําเสมอด้วยกินขนาดที่ที่มันน่าจะได้ผลด้วยและก,กลุ่มหนึ่งคือไม่กินแล้วปล่อยคน2เนี้ไปเจอโควิดดูซิว่าใครติดนะครับติดมา,มากแค่ไหนแล้วก็การทดลองอย่างหนึ่งก็คือใช้ในการรักษาเช่น คนไข้ที่ติดโควิดขึ้นมาเราต้องแบ่งกลุ่มเลยว่ากลุ่มความเสี่ยงน้อยกลุม่มความเสี่ยงมากเพราะว่าความเสี่ยงแน,แน่นอนว่ามันจะทําให้ผลกลารรักษาไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็ให้กัญชาหรือกัญชงที่เราต้องการบอกมี CBD นะครับเข้าไปผสมกันแล้วดูว่าเออกลุ่มไหนมันได้ผลเป็นอย่างไรนี่คือการทดลองที่จะต้องทําก่อนที่เราจะบอกได้ว่ามันได้ผลหรือไม่และที่สําคัญมันไม่สามารถมาทดแทนวัคซีนได้มันไม่สามารถท,ท,ทดแทนการใส่หน้ากากการล้างมือ แล้วก็การรักษาระยะห่างไม่สามารถมาทดแทนได้เพราะว่าอะไรเพราะเรารู้ว่า4วิธีที่พูดมาเนี่ยมันได้ผลแน่นอนอยู่แล้วมันได้ผลเป็นที่ยอมรับเรามีงานวิจัยทุกอย่างรับรองแต่ตัวการชงกัญชาเนี่ยมันเพิ่งจะมีงานวิจัยเนี่ยที่ออกมาแล้วรู้สึกว่าเออมันเข้าเข้าที่เข้าทางหน่อยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าอะไรที่ออกมาใหม่แล้วมันผลยังไม่แน่ไม่นอนเนี่ยจะไปสู้กับตัวที่เรามีผลแน่นอนมันไม่ได้อยู่แล้วครับคนที่บอกว่าเออเราใช้กัญชงกัญชาแทนได้ไหม เพื่อที่จะทําให้เราไม่เป็นโควิดก็คำตอบคือไม่ได้นะครับเป็นแบบไม่ได้นะฮะ